เย็ดเป็ดเรียกกับใครไม่เล็ง มึงเสียบมาสัตว์กูล็อกหลบแล้วตบด้วยซ้าย
สู้ไม่ได้เรียกพวกเลยพี่เจ
มันต้องทำใจอะคนกาก
จริงๆสู้ไม่ได้เรียกพวก
ใช่ปะ มึงก็ต้องทำใจเรื่องของคนกากอย่างเจเจ
ต้องเรียกคนนั้นมาไหม มีคนโถมแล้วว่ามีคนพังหลังบ้านเลยค่ะเด้ ทำไม่ได้ รุมเด็กอย่างนี้ โดนเด็กเก็บ
มันภูมิใจอะลมเด็กอะ เรื่องตบเด็กท้าผู้หญิงปีไอเจชอบ เพิ่งเปิด stream มาคนดู1คนแล้วเว้ย มึงเหรอเหนื่อยมึงเหรอ
ไม่ คอยซีแม่เปิดปุ๊บดูปั๊บ
มึงเปิดแต่แค่20วิเอง เฮ้ยคนดู2คนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนุ่ยทำอะไรกูหนุ่ยทำอะไรกู
อะไรอะไรพี่
บ่นอะไรครับไอเจบ่นอะไรเจบ่นอะไรเจ
หมดเลย
น็อตทำ ไอ้น็อตถ้ามึงเอาฟาร์มา
ไล
มีคนเข้าหน้าบ้าน
ฟาร์มามึงเอากูไม่ลงหรอ
โอ้
อะไรฟาร์มาอะไรไม่ลงบ้าเปล่าผมยังไม่ได้เล่นเลย
แหนมึงฟาร์มาอยู่กับไอ้เชี่ยหนุ่ย
มีคนปลอมชื่อผมมีคนปลอมชื่อผม
ก็ อตโนตตามกระจอก
มาก๊อตโนต
ก็แล้วแต่
มัน stream อยู่
โนติดเหรอ
ยืนกับไอ้เชี่ยหนุ่ยอ่ะ
อ่ะไปดูเปล่าดูย้อนหลัง stream บอกว่าผมได้เปล่า
แต่ไม่รู้ว่ากากก็โน้ตไอ้ชื่อมึงอ่ะกากหายบอกเลย
ไม่อะไรก๊อตโน้ตผมก๊อตโน้ตอะไรบ้าเปล่า
ฟาร์มาอยู่ยิงกูกับเล่นกับตัวเอากูไม่ลงโคตรกากเขาบอกกาก
ผมไม่ได้โหดแบบพี่เจนี่
แล้วผมตายไปแล้ว
พี่เจว่าอะไรนะ
นะครับ
พี่เจพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นะผมไม่ยิน
นะ ไม่ได้ผมพี่เจอ่ะ
พี่พูดว่าอะไรนะ
เนี่ย คนดูไหมนะครับชื่อเจ
เอาผมไม่ลง
เอาผมไม่ลง
ตัวนั้นอะ พี่เอบีกับเจจี
แล้วมึงไม่บอกมันไปตั้งนานแล้วไอ้หน่วย GC หมดแล้วว่าขอ GC เพิ่มด้วยแอคจากแอร์ได้ไหมวะ มีค่าโปรโมท
ตัวพี่เจตัวหนึ่งนะ
ไหนวะ
ได้ประมาณนี้
อุ้ยพี่ใครเอ็ม
แต่เมื่อวานได้
ตาย
พี่เอาไงพี่เจ
ไอเจอยู่หน้ากู
ไอ้เหี้ยรถกูเองไอ้รถ
ใจเย็นใจเย็น
เกือบสวนมึงหัว
มึงอาจจะตายสัตว์
เมื่อกี้เกือบสวนหัว
โดน มึงอะเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ไม่เกือบไม่ได้สัตว์กูเล็งขนาดนั้นอะคีโมอะ
มืดอยู่มืดมืดมืด ที่เหลือ200แล้วเติมได้ทำไมเหรอโอ้โหฟรีก็ศูนย์ว่ะเดี๋ยวต้องเจอนี่
หน่วย GC กูหมดแล้วอะซื้อของไว้หน่อยดิ
เหลือ200ไอ้เหี้ยไม่ต่างกันเลย
GC หมดแล้วอะ GC กูเหลือฮะ70อะเอาไงอะ79
เหลือ100เดียว จริงๆหมดหมดแล้ว
ไอเจอยู่ บ้านอะไรวะไอ เขาเรียกอะไรวะ โรงพยาบาล
ซ้ายมี เจมาหน่อยเจครับเจมาหน่อย
ไอเจพี่ก็ศูนย์ยิงกู
หล่อรถแดง หล่อพี่เจเข้าหน้าบ้านไปแล้ว
หน่วยปลาเปลี่ยนเซิร์ฟปะ
ซ้อมไหนอะ
เลิกเล่นเพนบอลแล้วไม่หนุก
ไม่ชอบ
เดี๋ยวเปลี่ยน
อะไรอ่ะเล่นอะไรพี่เจ พี่เจฮัลโหล พี่เจฮัลโหล
นัดทำไมนัด นัดทำไมพี่นัด
ทำไมยิงผมไม่ได้อ่ะ
อะไร
นัดทำไมพี่อะนัด
ผมพูดอะไรพี่ยังอ่ะ
กระจอก
ทำไมยิงผมไม่ได้
เฮ้ยจำชื่อคนนี้ไว้นะครับใครที่ FC เขาจาก SS1 อ่ะ
เดี๋ยวผมฝาก บอกไว้ครับเขาขาย
คนนี้เขาโหดนะครับ
อะไรเอ้าผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมโหดนี่
ไปละไปละ
จำชื่อไว้นะใครบอก FC จะเป็น FC มานะ
ครับ
ไงพี่เจ
จำไว้ครับบวกหนึ่งไอเจอ้วน
โดนผมยิงเป็นไง
ไปหน่อยยาเซิร์ฟ
ไม่ชอบลักกี้
เลอะเทอะไปนานละ ไม่ใช่ล็อกกี้ไปเซิร์ฟอื่น ไม่ใช่ล็อกไม่ใช่ไอเซิร์ฟเมื่อกี้
เอาเรื่องของกูจะหมดละ
ของกูก็จะหมดละมันก็ไม่มีแล้ว เพนบอลไม่ค่อยอยากเล่นเลยว่ะ 1.0 ไปฟอร์ตี้ สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งคนนะครับหนุ่ยดูปะหนุ่ยมันได้ดูไหมเนี่ย
ฮะ
มึงได้ดูปะหนึ่งคนใน stream กูเนี่ยสองคนละ
อะไรเออ
มึงดูเหรอ
เอาอะไรไม่ เล่นเฟซอยู่
อุ้ยหนุ่ยแบบสว่างหนุ่ย อู้สว่างสัตว์อ่ะอุ้ยแสบตาเลย ไอ้หนุ่ยแบบสว่างจนแสบตาเลย อุ้ยเหี้ยแสบตาเลยอ่ะ ไอ้หนุ่ยลองลงมาดูดิเหี้ยแสบตาเลยอ่ะแบบโอ้โห เราลองมาปรับแบบแสงแบบให้สุดยอดเลยไหมดูดิว่าแม่งจะขนาดไหนโอ้โหเหี้ยแสบตา เหี้ยแสบตา อุ้ยเหี้ยโอ้เอาอยู่ดีเมาส์คุณเร็วเฉยเลย มือไปโดนมั้ง ไอ้นุ่ยลองปรับให้มัน จมสุดดิหน่อย
ปรับให้มันดีแล้ว
แบบให้มันแบบไม่มืดสุดอะให้มันมืดสุดอะหน่อยภาพแต่พอดีเว้ย
ไม่มันมืด
เอาพ้นมานิดนึง
เกินไปแล้วนึง
โอ้โหเหี้ยแสบตามาก หนุ่ยมีคนมาหากูแล้ว มาหากูแล้ว
กูอยู่ข้างมาร์เก็ต
กูอยู่ใน market
เป็นไปอ่ะเล่นไม่ได้กูเอง
หนึ่งหนึ่งกลั่นมึงดันมากูไม่มีบังเกอร์
กูเอง เรียกกูเอง
มึงดันมามึงดันมามึงดันมากูไม่มีบังเกอร์พร้อมแล้ว3 2 1 เริ่ม
ห้ามเก็บของอ่ะ
ได้เลยเก็บแต่บังเกอร์
กูยังไม่มีของอยู่
เออมา กูไม่มีบังเกอร์ขออันหนึ่งดิ ขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
เล่นพี่ก็ศูนย์อ่ะ
ว่าไง3 2 1เริ่ม
แต่ได้แป๊บเดียวสัตว์ตก
โอ้โห ยอมเซิร์ฟนี้ยอมเลยเจ้าชีวิตเลย
บอกแล้วเซิร์ฟในเกาหลีมันของพี่
นะก็เหล็กกูก็เล่นได้แต่เซิร์ฟนี้มันสว่างมากแสบตา ไอการลงเล่นฟอร์ตี้หรือเฮียแม่งโคตรสว่างอะเซิร์ฟกัญชา เมื่อกี้อ่อนให้ด้วยไม่ได้มียาน้อย
สว่าง สว่างกว่าฟุตบอลดิ
สว่างชิบหายเลยเฮียแสบตาเลย ลงมาอีกแล้วว่าหน่วยพวกไอเจอะ
ฮะ
พวกไอเจลงมาอีกแล้ว
คนลงเก็บยามาเดี๋ยวกูเทให้มึงนะ
กูเองนะ
กูลงเก็บยา
เอายามาเอายามา ยาหมด
ยามึง4 อันใช่ปะ
ไม่รู้7 อัน 8 อัน 9 อัน 10 อันอะ
สามไม่ถึง
เร็วๆคนมาแล้ว
เทรดดิ กูถือยาเทรดทำไม
ไอ้หนุ่ยมาตีกูตีกับมันอยู่นะไอทีอะไรอะ เอ้า
เอ้า
ไอ้หนุ่ยกดออกทำไม
มันได้กดออกเลย กูกำลังใส่ยา
มันเลอะเทอะ
ใส่ยาแล้วหลุดเลย เอาเมื่อกี้ใส่ยายังหลุดเลย
report แม่งดิ
พี่วาคิดโกง
โจตายหนึ่งว่ะ กูไม่ได้ฆ่า
วาคิดโกงจากเซิร์ฟ
คือรู้ได้ไงสัตว์โม้อย่างเงี้ย
เอา AFK K I C K
ไม่รู้ได้ไง
ก็มันขึ้นบอก
ว่ามีคนเตะอะไรเงี้ย
เออ
เนี่ยพี่วาอยู่กับกูนี่ไง ITN น่ะอยู่กับกูเนี่ยที่เตะมึงอ่ะ
ITN ใช่เหรอ ต้องมียศเดฟถึงจะเตะได้
เครื่องอยู่กับเขาทำไมต้องมีโดนเดฟด้วย
เออ ดีดิ คนเกิดน่ากลัวเลย มาแล้วยาตกแล้วนะบ๊ายบาย กดดูยา
โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
โอ้ เลิกเล่นอะฟอตตี้สว่าง
ตายพี่วาตาย
สิครับผม